ชีวิตคนเฮาเนี่ยบางทีความคิดเนาะ ยายจ๋าเอ้ย ว่าซั่น ชีวิตเนี่ยเลือกเฮาหรือว่าเฮาเลือกชีวิต เพราะว่าความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญเนี่ย โอ้โห มันเกินบรรยาย ไปเว้ากับยายหรือกับหลายๆ คนเนาะ บอกให้สู้ๆ บางทีเจ้าอาจบ่ได้อยู่ตรงนี้ ก็เลยบ่รู้สึกเหมือนข้อย แต่ชีวิตข้อยบ่อยากสู้แล้วข้อยอยากหลุดพ้นไปเดี๋ยวนี้ โดยบ่อยากรับผิดชอบหยัง เพราะทุกอย่างมันพะดังเข้ามา และตัวเองก็ต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ฟังยายเด้อนะ ฟังยายเด้อ ให้คิดซะว่ามันเป็นบทเรียนที่กำลังวัดใจเจ้าอยู่ เจ้าคือคนเก่ง เจ้าคือคนที่สู้ปัญหาที่ผ่านมาก็สู้มาตลอด และสิ่งที่เจอวันนี้ เจ้าก็ต้องสู้ไปได้คือกัน อย่าไปมองชีวิตคนอื่นที่ดีกว่านะ ให้มองคนที่แย่กว่าเรา แล้วเราถึงสิมีพลังสู้นะ ชีวิตเฮา เราอยู่ในฐานะซุปเปอร์แบก แบกทุกคนและรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ลองปลดล็อกทีละอย่าง อย่าไปคิดรวม คำว่าปัญหาพะดังเข้ามาทุกเส้นทาง ปัญหาลูก ปัญหาผัว ปัญหาพ่อแม่ เงินทอง สำคัญจิตตกตรงนี้คือเงิน เราอ่อนแรงลงนะ แก้ทีละอย่าง อันใดแก้บ่ได้ก็ก้าวข้ามมันไป เพราะมันบ่มีอะไรที่เราทำได้ทุกอย่าง และจงภูมิใจในตัวเองว่าเราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อย่าได้คิดหนีปัญหาด้วยการทำร้ายตัวเอง แล้วจากโลกนี้ไป ยายจ๋าเชื่อว่าความทุกข์นั้นมันไม่ได้หลุด และชีวิตคนเราเนี่ย ถ้ามันไม่ถึงที่ตุย ก็บ่ตุยได้ง่ายๆ เด้ ดีบ่ดีถ้าเกิดว่าเฮาทำเจ้าของแล้วเนาะ บ่ตุยขึ้นมา มาอยู่ในสภาพที่แบบลืนตาแป๊บๆ มันสิหนักกว่าเดิมเด้อ สาวเอ๋ย ยายเป็นกำลังใจ ความรู้สึกของยายจ๋าเนี่ยได้ยินทุกครั้ง ถ้าพูดคำว่า โอ้ย บ่อยากอยู่โลกนี้แล้ว บ่อยากรับผิดชอบอันหยัง มีแต่ปัญหาเข้ามาในชีวิต ชีวิตคนมีปัญหากันทุกคนนะ อยู่ที่ใครจะเข้มแข็งและแก้ไขเนาะ ค่อยๆ แก้ไขไป ให้ตั้งสติกับทุกสถานการณ์ ยายนี่ก็ผ่านปัญหามาเยอะ มีแก้ได้ไม่แก้ได้บ้าง มีความรู้สึกผิดบ้าง อันไหนมันก็ต้องทิ้งไปเนาะ อย่างน้อยเราก็ต้องพยุงชีวิต เพราะคนเกิดขึ้นมาแล้ว มีรัก มีโกรธ มีโลภ มีหลง มีปัญหา ต้องแก้ไขยันสุดท้ายของชีวิต สาวเอ๋ย โตบ่ได้เจออยู่ผู้เดียว อย่าหาทำ ชีวิตผ่านความตุย ยายก็ผ่านมาแล้ว ในความคิดแวบไปหน่อยเดียว เกือบหลุดเนาะ ก็ถือว่าบุญกรรมเฮายังบ่เบิด เฮาต้องอยู่ชดใช้มันให้หมดในชาตินี้ และต้องมีสติกับสิ่งที่เจออยู่นะ นี่คือพลังที่เราจะอยู่ได้ ยายจ๋าได้เจอกับหลายๆ คน ได้คุยกับหลายๆ คน ร้องไห้แล้วใช้คำเนี้ย กับยายเนี่ย บอกไหมว่า ยายเนี่ย บอกเลยว่าเจ็บนำเด้ ทรมานนำเด้ แล้วอย่านะ อย่าได้หลุด อย่าได้ทำโดยเด็ดขาด ลองตั้งสติดู บางครั้งเวลาเราเจอปัญหา หาทางออกไม่เจอ ลองพินิจพิจารณาแก้ไขข้อที่เราแก้ได้ก่อน เดี๋ยวเราก็มีทางออก อย่าได้คิดสิ้นตัวเอง จบทุกอย่างนะ มันจะเจ็บปวดทรมานในหัวใจ ถ้ามันบ่ตุยไป เฮาก็ยิ่งอีทุกข์ยิ่งกว่าเดิมเด้อ ยายขอเป็นกำลังใจ ฮักเจ้าของหลายๆ จงจำไว้ว่าเธอคือคนเก่ง ถ้าไม่เก่งคงไม่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ และมาจนถึงทุกวันนี้ ห้ามใช้ความคิดนี้กับตัวเองโดยเด็ดขาดนะ ชีวิตอ่ะ คนอื่นไม่รักเรา คนอื่นทำร้ายเรา มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวเราคิดรังเกียจตัวเอง ทำร้ายตัวเองจนสิ้นเนี่ย บาปกรรมหนักนะ ตัวเราแท้ยังไม่รักตัวเองเลย แล้วจะหวังให้ใครมารักเรา คำเนี้ยให้คิดให้มากๆ ทุกอย่างเราเป็นซุปเปอร์แบกนะ เราเป็นคนแก้ไขปัญหา เราก็ต้องลุกขึ้นมากำหนด ลุกขึ้นมาจัดการทีละอย่าง อันไหนที่มันเขาเรียกว่าเกาะแข้งเกาะขาไร้ประโยชน์ เป็นขยะสร้างแต่ปัญหาก็ต้องตัดตัดตัดมันทิ้งบ้าง ชีวิตเป็นของเรา แบกมานาน เหนื่อยสุดๆ ใจดีสุดๆ แต่สิ่งที่เราทำดี มันไม่ได้สร้างความสุขให้กับตัวเอง และคนรอบข้างได้พอใจ เราก็ต้องเลือกตัวเองได้แล้ว ลองสิ หยุดทำเพื่อตัวเองเนี่ย เพื่อที่จะมีชีวิตตัวเองอยู่และภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ย ทำกันเถอะ ทำไมถึงยากกันนักกับการที่ถอยหลังมารักตัวเอง แล้วตัดคนที่ทำให้เราทุกข์ ตัดคนที่สร้างปัญหาให้กับเราออกจากชีวิตเราเนี่ย ยายจ๋าขอถามหน่อยนะ คำว่าตัดใจวันนี้เนาะ เพราะมันเหนื่อยล้าและหมดแรงนะ เราช่วยเขามาจนสุดแรง เราก็ต้องเหลือแรงฮึดสุดท้าย เพื่อไว้ซัพพอร์ตและดูแลกายใจตัวเอง เราผิดเองนะ เรารักเขา เราทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขานะ แก้ไขทุกอย่างให้กับเขาด้วยแรงกาย แรงเงิน แรงสมองของเราคนเดียว สุดท้ายแล้วเราไม่ได้รับอะไรที่มันทำให้จรนใจหรือทำให้เราภูมิใจกับสิ่งที่ทำก็แค่ถอย ทุกคนเขาถอยได้ เราก็ต้องถอยได้เช่นกัน ทำเพื่อตัวเอง อย่าไปคิดว่าวันนี้เราหยุดรับผิดชอบชีวิตคนอื่น แล้วเราคือคนเลวนะ จงบอกตัวเองว่าเราไม่ไหวแล้ว นานเกินพอแล้ว หมดเวลากับเอาแรงกายแรงใจและเงินของตัวเองไปซัพพอร์ตคนอื่น นานเกินไปแล้ว แล้วก็เช็ค เงินสิ่งที่มี นับวันนี้มีไว้ซัพพอร์ตตัวเองหรือยัง นะ ถ้าไม่มี เรายังมีแรงอยู่ เราก็ลุกขึ้นสู้ ลุกขึ้นเก็บ ไว้เซฟตัวเอง เลิกห่วงคนอื่นได้แล้ว ห่วงกายใจตัวเองนะคะ แล้วจะหลุดพ้นกับปัญหาที่บอกมันอะไรนะ มันพดังเข้ามาพร้อมๆ กัน ทั้งๆ ที่ปัญหาพวกนั้น มันไม่ใช่ปัญหาของตัวเราเอง เขาสร้างกรรมก็ให้เขารับกรรม เราจะมานั่งแบกกรรมคนอื่นนะ จนวันตุยไม่ได้ ทุกคน จงพินิจพิจารณา ตัดสิ่งที่ทำให้เราทุกข์เนาะ หยุดสิ่งที่เรามีไม่พอ ให้แค่เราให้ไหว นะคะ แล้วไม่เดือดร้อนเรา เราก็จะภาคภูมิใจ แต่เมื่อไหร่รีดเลือดเรา จะไม่ให้เราเหลือ แล้วแถมคุณค่าไม่มี แบบเนี้ย เราก็ต้องพินิจพิจารณานะคะ พระท่านสอนไว้ว่า เนาะ ทดแทนคุณพ่อแม่ ทดแทนแต่พอดี ทำในแบบที่เราทำได้ ไม่ว่าพี่ว่าน้องนะ น้ำใจจะช่วยเหลือก็ช่วยให้พอดี อย่าเบียดเบียนตัวเอง แล้วเราจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะ ขอเป็นกำลังใจ อย่าลืมว่าตัวเองคือคนเก่ง เก่งเกินไปจนไร้ค่ากับสายตาผู้รับ เราก็หยุด หยุดมาทำให้กับตัวเองนะ คนอื่นไม่เห็นค่า แต่เราต้องเห็นค่าตัวเอง อย่าโดยเด็ดขาด อย่าทำบาปกับตัวเองด้วยการทำร้ายเจ้าของเด้อ ยายจ๋าขอเป็นกำลังใจ ฟังแล้วเศร้าใจกับคำเนี้ย